สวัสดีวันปีใหม่พาให้
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2566 ผมนายกมลแก้วเทศ นายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์ ขอส่งความปรารถนาดี กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านประสบพบแต่ความสุข ความเจริญ ความสำเร็จ ตลอดปีใหม่นี้และตลอดไปครับ
ให้ชาติไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี